สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู RADO Florence นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง automatic นะครับนะปกติ RADO Florence ก็จะมีแต่เครื่องใส่ถ่านหรือว่าเครื่องควอตซ์นะครับนะตัวนี้มาเป็น automatic นะครับ เรือนทองนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นเรือนสีทองเคลือบ PVD นะครับ สีทองนะฮะ PVD สีทองแล้วก็ตัวหน้าปัดสีขาวนะครับสวยงามนะครับ Florence นะฮะ automatic นะครับหน้าปัด 39 นะครับ ตัวนี้หน้าปัด 39 นะฮะเครื่องสวยนะครับ เครื่องสวยนะฮะมาเป็นปีกผีเสื้อนะครับผม RADO Florence นะฮะสเปคหน้าปัดนะครับอยู่ที่ 39 นะฮะ39 มิลนะครับ 39 มิลนะแล้วก็ความหนานะครับอยู่ที่11 มิลนะครับ 11 มิลนะฮะแล้วก็น้ำหนักนะครับอยู่ที่ 128 กรัมนะครับ 128 กรัมนะฮะกันน้ำ50 เมตรนะครับ 50 เมตรฮะตัวกระจก sapphire กันรอยนะครับกระจก sapphire กันรอยนะฮะเครื่องนะครับให้มาเป็นเครื่อง R763 นะครับสำรองพลังงานอยู่ที่ 80 ชั่วโมงนะครับนิวคองกันสนามแม่เหล็กนะครับกันสนามแม่เหล็กรอบตัวนะฮะตัวนี้ประกันอยู่ที่ 5 ปีนะครับ RADO Automatic นะครับประกันอยู่ที่ 5 ปีนะครับมาดูวิธีการเซตนะครับตัวนี้ดึงออกมาเซตตั้งเซตได้เลยนะครับดึงออกมา step แรกวันที่ step 2เวลาครับแนะนำดึงมาสุดนะครับหมุนข้าม 12 วันที่ไม่เปลี่ยนก็เป็นเที่ยงวันนะครับเสร็จแล้วได้เวลาที่ต้องการนะดันเข้าไปนิดนึงนะครับหมุนนะครับเปลี่ยนวันที่แล้วก็ดันเข้าไปสุดนะครับหมุนขึ้นลานนะประมาณนี้นะครับ step ทั่วไปเลยมาขึ้นข้อดูนะครับข้อมือผม 15.5 เซนหรือว่า 6 นิ้วนะครับกับเรือนนี้ 39 มิลนะครับ RADO Florence นะครับ Automatic ขนาด 39 มิลนะครับมาก็ประมาณนี้นะครับใครชอบแบบเดรสนะครับ ในกาเดสบางๆนะครับใส่แนบข้อมือหรูหรานะครับก็เรือนนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะราคานะครับมาอยู่ที่ 62,100 บาทนะครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบายนะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อนะครับ แชทเข้ามาถามได้เลย นะครับ ส่วนลดมีนะครับ มีจัดส่งฟรีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะฮะคลิปรีวิวสั้นๆนะครับ ไม่ยาวเนาะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับนะเวลามีเรือนใหม่ๆ หรือว่าคลิปรุ่นใหม่ๆออกมาก็จะเด้งแจ้งเตือนไปยังแอป YouTube ท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวนะครับพบกันต่อคลิปหน้าครับ